โอ้โห สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยฝนห่าแรกนครสวรรค์ วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2566 ตกซะชุ่มเลย ตกมาประมาณครึ่งชั่วโมงละ ผมก็เพิ่งกลับมาถึงบ้าน ตอนประมาณ 2 ทุ่มฝนก็ตก 3 ทุ่ม เกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว ขอแบบนี้สักครึ่งชั่วโมงต้นไม้มันจะได้ฟื้นชะอมจะได้ออกยอดกัน โอ้โห ฟ้าแลบแป๊บปั๊บ เนี่ยพอตกแล้วก็ไม่เป็นไรตอนเนี้ยยังซับน้ำได้อีกเยอะ ทางน้ำก็ผันแล้ว ปีนี้ฝนมาไว พอพ้นหนาวเริ่มเข้าร้อนฝนมา ที่ อันนี้นี่อะไรนะกล้วยตาก คว่ำหมดเลยไก่เอ้ยกล้วยตากกินกันเถอะ ทำกล้วยตากตาคว่ำหมดเลย สวยแล้ว พรุ่งนี้จะโดนโบยไหมวะ ตาอุตส่าห์ทำไว้ เรียบร้อยเลยเรา โอ้ย มีเลือดด้วย มีได้เลือดเลยที่ตะแกรง โอ้ จะพาไปเดินก็ไม่ได้แล้ว ฝนตก โอเคครับชุ่มฉ่ำดีหาแรกของปี 66 ถ้ามาวันที่ 14 สวยเลยนะฝนแห่งความรักที่จริง <laughs> ที่ไหนตกกันบ้างครับเนี่ย นครสวรรค์ตกแล้ว มะม่วงกำลังออกดอกของผมมาต้นเล็กๆของข้างบ้านเขาต้นโต พวกกระท่อมมันปูชะอมได้น้ำก็คงจะได้ คงจะมียอดแล้วตั้งแต่หน้าหนาวมาเนี่ยชะอมไม่ออกเลยมันปูก็ไม่ออกเลย กระท่อมก็ แห้งเหี่ยวเสียวหมด มาริโฮน่าก็เก็บหมดแล้ว ดูแลรักษาสุขภาพดีๆครับทุกคน อากาศเปลี่ยน จากหนาว มาเริ่มร้อนและมีฝนเลยปีนี้ไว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  โอ้ย ตายแล้ว เดี๋ยวผมต้องดูไอ้ เจ้าไก่ลูกเจี๊ยบผมนี่ใส่ไว้ในปล่องในวงเนี่ย น้ำเต็มเลย โอเคครับ ขอจบคลิปก่อน